สวัสดีครับพี่น้อง FC ช่องต้าวเบิร์ดครับผม สวัสดีครับ ลุกไปไสนั่น
ผู้หนึ่งกำลังลุก ผู้หนึ่งถ่ายแล้ว
นี่บังให้ลูกนอนแล้ว นอนสบายแท้ มีบังไหม
ชาร์จแบตไว้ใส่กูแรง ชาร์จแบตไว้
ชาร์จแบตไว้
เปิดใส่กูแรงดู
บรรยากาศการนอนเว็นครับ นอนอย่างเดียว ใส่ละ บ่แอ่วอีกบ่มื้อนี้ ใส่ละ โอ้ บ่แอ่วมื้อนี้เนาะ มื้อนี้นอนหลับสบายมื้อนี้ แต่ว่าแม่นสิแอ่วกินมาม่าอีก เฮ้ย อย่าเกาะ
อย่ามากวน
อย่ามากวน แอ่วกินมาม่าจนเบิดจนถึงคืนนี้
อยากกินสุกี้
เฮ้ย อย่าเกาะ
อยากกินสุกี้
อยากกินสุกี้ ประกาศว่า
อยากกินไอติม
อยากกินไอติมพร้อม
อ้ายกรรชัยไปไส
อ้ายกรรชัยถ่ายคลิป
อยากกินไอติมครับ อยากกินสุกี้
เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็มาเลี้ยงแม่ อสม. เด้อบัดนี้ ไอติมกับสุกี้ครับผม ยังอีก
กินบักทุเรียน
บักทุเรียน ร้อนหนีกัน โอ้ แอ่วกินดีคักว่ะ อิหยังน้อยน่ะ เอ้า ตั้งฮ้านแล้วนะพี่น้อง โอ้ย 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 ว่าแม่นข้อยสิได้ลำนี่บ่มื้อแลงเนี่ย มันคือกางฮ้านจังซี่เนี่ย ว่าแม่นข้อยสิได้ลำอยู่นี่ซะบ่ โอ้ ทีมงานบ่หลับบ่นอนเฮาคือกางฮ้านไว้จังซี่นี่ แม่นข้อยจะได้ลำอยู่วัดนี่ซะบ่มื้อแลงเนี่ย แม่นแน่พี่น้อง ว้าย สาวน้อยนี่ได้เล่นอยู่นี่เขาคักนี่ สาวน้อยนี่ ได้เล่นอยู่นี่คักนี่
ตากแดดเรียน
โอ้ ก็ได้ตั้งหันเนี่ย
นี่ครับ เห็นหกล้อคันนั้นบ่มาใหม่
ใส่โอ้ อีหยังนั่น
คันนั้นมาใหม่น่ะ นี่มาแล้วถ่ายไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ มีเซอร์ไพรส์
ไฟล้วนๆ
โอ้
ไฟล้วน
อันนี้บ่ อันนี้ว่าไฟไหม้ ไฟไหม้อะ
นี่ละ ถ้าเบิ่ง เจ้าสิเซ็ตระบบไฟ
โอ้ ก็เลยได้ตั้งหัน
เต็มๆ คือวันที่ 1 มื้ออื่น นครมาเบิ่ง
มื้อนี้ก็เลยตั้งทดสอบเลย
แม่นบ่หลายดอก 30 ดวง
โอ้
บีมอะ
บีม 30 ดวงครับ
ถ้าเบิ่งเอา อลังการ ตอนนี้อ้ายตากแดดเนี่ย จอตอนเปียกวะเนี่ย
โอ้
จอมาตากต่อ
ของแท้อีหลีวะ พี่น้องเอ้ย ของแท้อีหลี จอ LED ก็ถืกน้ำครับ ได้ตากแดดไว้ โอ้ เดี๋ยวแลงมีเซอร์ไพรส์ครับ ไฟสุดไง เพิ่นเอาไฟมาลงมาซั่น โอ้ โอ้ ตลาดมือสองไหม ตลาดเสื้อผ้าพี่น้อง ตลาดเสื้อผ้าครับ ชุดเพชรล้วนๆ ตลาดนี้ ตลาดนี้มีแต่ชุดเพชรครับ มีแต่ชุดเพชรกับชุดลำเพลิน โอ้ย พ่อใหญ่หน่องนี่อยู่ไหนเนาะ เฮ้ยน้อง เจ้าดูได้อยู่บ่นี่ เจ้าอยู่จังใด เจ้าเป็นจังใดนี่ มาอยู่อยู่บ่ล่ะนี่ ซักผ้ามาตากไว้พี่น้อง ไอ้หน่องคือบ่อยู่เนาะบัดนี้ โอ้ แดดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามื้อนี้บ่ทันได้คลิปเลย ตื่นสาย อ๋อ แสดงว่ามื้อแลงนี่เฮาสิได้ลำอยู่นี่เด้นี่ นะพี่น้อง บรรยากาศในวัด อันนี้วัดเฮา อันนี้รถทีมงานอุบลสายัณห์ซาวด์ เมื่อวานก็จอดตากเครื่องเสียงไว้คือกัน วานก็เลย ทีมงานอุบล นี่รถขนชุด อันนี้สิเป็นศาลาเทิงๆ หม่องแดนเซอร์ขึ้นมานอน แดนเซอร์เขาขึ้นมานอนเทิงนี่แหละ โอ้ เป็นตาเย็นดีเว้ย นี่แหละครับพี่น้อง หม่องแดนเซอร์อยู่ โอ้ เป็นตาย้านแท้ เอาขึ้นมาเบิ่งที่นี่แหละ พ่อใหญ่หวังมานอนชาร์จแบต พ่อใหญ่หวังมา อาจารย์เปียกไปไหน อาจารย์เปียก อาจารย์เปียกไปอยู่ ทีมงานอุบลสายัณห์ซาวด์ครับ อาจารย์คณอ กับทีมงาน โอ้ แดดแฮงพี่น้อง แดด ใครจะมีหม่องอยู่ครับ ใครจะมีหม่องอยู่ ใครจะมีหม่องอยู่ เอ้า พ่ออาทิตย์ สวัสดีพ่ออาทิตย์ครับผม สวัสดีพ่ออาทิตย์ครับ กินข้าวแล้วบ่พ่อ
ยังเลย ยังเลย ผมก็นอนเพิ่งตื่นรอบแรก
ก็นอน <laughs> นอนแซ่บขนาด
แม่น
พ่อไปนอนอยู่ไสเนี่ย
ฮะ
พ่อนอนไส โอ้ ให้อยู่มีกินนอน ยุงเมื่อคืนเนี่ย ใส่มาม่า เอามาแล้ว
โอ้ย
เปียก
เฮ็ดอิหยัง ไม่เคยเฮ็ดหยัง
โอ้
ทาแป้งให้แล้ว อาจารย์เปียกบ่เฮ็ดหยัง ทาแต่แป้งกับครีมครับ
ไปซักผ้าเช็ดตัวว่าหั่น โอ้ ทำอาบน้ำ
น้ำบ่อาบ ทาแต่แป้งกับครีม
หน้าขาวไปก่อน ปากแดงไปก่อนเนาะ
ติดน้ำทาคือน้ำบ่อาบทุกเทื่อ
เออ
อาจารย์เปียก
หน้าขาวปากแดงไว้ก่อน
หน้าขาวปากแดงไว้ก่อน
หน้าแลปากแดงไว้ก่อน
ก็ย่างไปที่นี่แหละครับ คลิปนี้ย่างไปไรดอก เพราะว่ามื้อแลงเขาจะได้เล่นอยู่นี่ล่ะ
คือว่าผู้เอ๋แล้วซื้อน้ำโค้กมาให้ตัว
มื้อแลงเขาจะเล่นอยู่นี่แหละ เพราะว่าเขาเจ้าตั้งเวทีแล้ว มื้อแลงเขาจะได้เล่นอยู่นี่ครับน้อง อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้เขาจะจบไว้เท่านี้ล่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณ สวัสดีครับ